ครับ วันนี้เรารีวิวรถพ่วงข้าง by ช่างหนุ่ยนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ ได้ข่าวว่าคนรักสุนัขอะครับ จะพาสุนัขเที่ยวอะครับ สั่งทำเป็นสีดำนะครับ ขนาดก็เล็กลงมาหน่อยครับ ติดตั้งกับ คาวาซากิ เค เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้ตัว ตัวเล็กๆอ่ะ เป็นรถคล้ายๆวิบากครับ ใส่แล้วก็โอ้โห ขี่มันครับคันนี้ เท่ด้วยครับ ดูครับเนี่ย นี่ด้านหน้านะครับ พื้นปูด้วยไม้สนนอกนะครับ ก็จะสวยงามไปอีกแบบครับ มีพนักพิงครับ ลูกค้าก็นั่งเที่ยวได้สบายแล้วครับ บรรทุกของได้ครับ ทุกแก๊สทุกน้ำทุกได้ เล็กๆนี้ก็บรรทุกได้นะครับ เอาติดไว้ที่ร้านขายของชำสักคันก็ดีนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็โช้คแค่สองตัวนะครับ เพราะว่ารถเล็ก เดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป เดี๋ยวมันจะโดดนะครับ เนี่ยครับ รูปทรงนี่ย่อขนาดลงมาประมาณสัก สิบเซนได้ครับ ก็จะเป็นทรงนี้ครับ ครับด้านหลังก็สูงขึ้นหน่อยครับ กันสุนัขกันสุหมาตกนะครับ ครับพนักพิงครับ ปูพื้นด้วยไม้สนนอกนะครับ สวยงามนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อช่างหนุ่ยได้นะครับ ศูนย์หกสอง สองสี่แปด ห้าหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ช่างหนุ่ยอยู่ที่อำเภอวังทองนะครับ อยู่ตำบลชัยนามนะครับ บ้านบึงพร้าวครับ โทรสอบถามได้นะครับ สนใจ คันนี้รูปทรงลูกค้าเขาเอาสีดำนะครับ มันตัดกับรถนะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบครับนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ คนรักสุนัขครับ คนรักสัตว์นะครับ จะพาพวกหมาพวกแมวอะไรไปเที่ยว พาเมียหรือพาหมาพาแมวไปเที่ยวได้หมดครับ ขี่ง่ายครับ ท่านที่ขี่ยังไม่ค่อยได้ก็เดี๋ยวช่างหัดให้บอกแนะการขี่นิดเดียวก็เป็นแล้วครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ สวยงามนะครับ ตามสไตล์ช่างหนุ่ยนะครับ อ่าโอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ